สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาชม เทียนพรรษานะครับผม ที่ได้ นำมาตั้งนะครับผม ในวัดหนองบัวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เทียนต้นนี้ก็เป็นวัด ใต้ท่านะครับผม เป็นเทียนแบบ แกะสลักนะครับ
ปาติด
ปะติดนะครับปะติดตรงนี้ ประติมากรรมนะครับก็สวยงาม ก็เรามาดูวัดที่สองกันนะครับ เทียนต้นนี้เป็นเทียนแบบแกะสลักนะครับ เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ รางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะครับ ของอำเภอกันทรลักษ์ ก็มาดูความสวยงามนะครับ ก็เป็น หนึ่งในความสวยงามนะครับของจังหวัดอุบลนะครับ ก็มีประติมากรรม ที่สวยงามนะครับ ดูใกล้ๆนะครับก็ สวยงามมากเลยครับ สำหรับใครที่พลาดในปีนี้นะครับก็ ติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ นี่ ครับสำหรับใครที่จะเข้ามาดูก็ เข้ามาได้ที่วัดหนองบัวนะครับ ก็ สวยงามมากเลยครับ อันนี้คือรางวัลชนะเลิศครับ ประเภทติดพิมพ์นะครับ ขนาดกลางนะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับ2นะครับ ประเภทติดพิมพ์นะครับ ขนาดเล็ก ก็ อันนี้เป็นวัด สารพัดนึกนะครับ ครับต่อมาเรามาดูเทียนโบราณนะครับผม อันนี้คือรอง ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นแบบ ตัวนี้น่าจะเป็นไหมนะครับ ไหมเอาไหมมาทำนะครับ อันนี้ก็ใบลานใบมะพร้าวนะครับ ก็เป็นแบบเทียนสมัยโบราณนะครับ ก็จะเป็น เอาต้นกล้วยนะครับผมเอากาบกล้วยมาทำนะครับ ก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย ขนลุกนะครับผมได้มารับชมแล้วนะครับ ก็จุดนี้ก็ จะเป็น สวยงามนะครับ น่าจะทำมาจาก ใบมะพร้าว หรือใบลานหรือเปล่านะครับ อันนี้ ถ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ก็อยากเข้ามารับชมนะครับ ก็มาได้นะครับช่วงนี้ ก็ ทางจังหวัดอุบลก็ได้นำมาที่ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ จุดนี้นะครับก็ งานแกะสลักอีกนะครับผม ก็จะมีผู้ชมมารับชมนะครับ เข้ามาถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือรางวัลชมเชยนะครับผม ก็ชมเชยก็สวยมากนะครับ ก็ จะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มา ชม พระธาตุหนองบัวนะครับ ดูความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู กันอีกนะครับผม จุดนี้ก็ คือ ตั้งไว้นะ พระธาตุหนองบัวเลยนะครับผม ก็ไม่ใช่เทียนนะครับตรงนี้ เป็น ศิลปะนะครับของชาวอุบลนะครับ ก็ใครที่อยากเข้ามากราบสักการะบูชานะครับ ก็ เชิญ เข้ามาได้นะครับ จุดนี้ก็ มีพระพุทธรูปนะครับสวยงามมาก ก็ จุดนี้ก็จะมีของหวานนะครับ ของหวานให้ท่าน นักท่องเที่ยวนะครับมาได้ เชิญชิมนะครับผม ก็จะมีจุดต่างๆนะครับผม รางวัลชมเชยดูการแกะนะครับ สวยงามมาก ก็ ไม่กี่วันก็เขาก็จะเก็บเข้านะครับผม เก็บเทียนไว้นะครับผมเพื่อ ใช้ในปีต่อไปนะครับ อันนี้ขนาดรางวัลชมเชยนะครับผม ยังตะการตาขนาดนี้นะครับ ครับก่อนจะจากกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสมานะครับ ก็รับชมทางวิดีโอได้นะครับ ชมใกล้ๆเลยครับ ครับสำหรับวันนี้เราพา ท่านผู้ชม รับชมนะครับเทียนพรรษานะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ